สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค jungle ทู นะครับ ครับทุกคนในวันนี้ผมจะเดินทางไปหาท่านอาจารย์ผมอีกแล้วนะ ก็ช่วงนี้ผมจะไปหาท่านอาจารย์บ่อยนะครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้วิชาติดตัวนะทุกคน ก็ผมก็ มีอาจารย์เนี่ย ผมก็ต้องไปหาท่านนะทุกคน ก็ในวันนี้ผมก็ได้เอาข้าวกล่องมาให้ท่านอาจารย์ด้วยนะ ก็ผมก็เก็บไว้ในกระเป๋าผมแล้วนะครับ ทุกคน ก็วันนั้นนะ ที่ผมไปหาท่านอาจารย์เนี่ย เมื่อวานดิ ก็ผมได้ไป นั่งดูท่านอาจารย์เค้นถาม ลูกน้องไอ้คงนะทุกคน ก็ถามสักพักหนึ่งนะ แต่มันไม่ยอมตอบอะไรเลยนะ ก็ท่านอาจารย์ผมก็ได้ซ้อมมันไปพักหนึ่งนะครับ ทุกคน ก็มันก็แย่เลยนะ ก็ ท่านอาจารย์ผมเนี่ยก็บอกว่าให้ผมเนี่ย มานะ วันนี้ ท่านก็จะให้ผมไปตามหาว่านชนิดหนึ่งนะทุกคน ก็ถ้าผมได้ว่านชนิดนี้มานะ ก็จะไม่มีใครเนี่ย ก็จะไม่มีอาคมไหนเนี่ย สามารถทำอะไรผมได้นะ ก็ท่านบอกมาอย่างนี้นะ ก็ในวันนี้ผมก็จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์นะทุกคน ก็ผมเดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ผมก็เดินทางมาคนเดียวเช่นเคยนะครับทุกคน ก็ เหนื่อยอยู่นะทุกคน ครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ไปรอดูนะ ที่ผมไปหาท่านอาจารย์เนี่ยผมจะเจออะไรหรือเปล่านะทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับ เมื่อวานนี้ก็ ลูกน้องของไอ้คงนี่ก็ น่วมพอสมควรเลยนะทุกคน ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ได้ ซ้อมมันไปชุดใหญ่เลยนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะรีบเดินทาง ไปหาท่านอาจารย์เลยนะทุกคน ก็ผมก็จะ ไม่พูดมากแล้วนะ เหมือนผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะ ใช้เสียงท่านอาจารย์กับลูกศิษย์แกหรือเปล่านะ ก็เป็นเสียง ผู้ชายนะทุกคน ระหว่างเดินทางเนี่ยผมก็ต้อง คอยดูข้างหน้าให้ดีๆด้วยนะครับทุกคน เพราะว่า มันอาจจะดักเราได้นะ ผมก็ต้อง คอยดูด้วยแล้วก็เดิน แบบรีบๆหน่อยนะทุกคน ก็ตอนเนี้ยใกล้จะถึงที่อาจารย์มูเซอร์ผมเนี่ยนัดกับผมไว้แล้ว โอ้ย มันเหมือนมีเสียงคนคุยกันเลยนะทุกคน จริงๆนะครับ แต่ว่าเสียงมันฟังไม่ค่อยชัดนะทุกคน เสียงมันจะมาจากข้างบนนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย พวกไอ้ผา เนี่ย มันกบดานกันอยู่ที่ไหนนะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่เจอมันหลายวันแล้วนะ ก็ตอนเนี้ยผมจะไปดูนะว่าท่านอาจารย์มูเซอร์ผมเนี่ยอยู่หรือเปล่าอาจจะรอผมอยู่ก็ได้นะทุกคน เหมือน ท่านอาจารย์จะรอผมอยู่นะทุกคน
มึงมาแล้วเหรอวะ
ท่านอาจารย์สวัสดีครับ
ไอ้หวัดดีหวัดดี ไอ้เป็นยังไงบ้างวะ เออ
ครับ สวัสดีท่านวันนี้ผมก็ มาหาท่านไง ที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ย
เอ้ยวันนี้เราไปหาว่าน กันดีกว่า วันนี้กูจะมาสอนวิชามึงไอ้ที่ใบไม้ที่กูเคยให้มึงอ่ะมึงได้เอามาไหม
อ๋อ
อืม
เอามาครับ
อืม
เฮ้ยท่านอาจารย์จะสอนวิชาใบไม้ผมเหรอ
ใช่มันคือวิชาหายตัว อ่า
เดี๋ยววันนี้ผมเอา เขา
อะไรวะ
เขากล่องมาฝากอาจารย์ด้วยครับ
อ้าวเออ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  วันนี้กูก็เพิ่งกินมา เอ้ย อิ่มแล้วกู เดี๋ยวอาจจะไปให้ไอ้เจ้าโก้มันแต่ไอ้เจ้าปลาทูไม่รู้ว่ามันกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มหรือยัง เออเดี๋ยวฝากเอาไปให้มันดีกว่าแล้วข้าเนี่ยอิ่มแล้ว เอ้ย เดี๋ยววันนี้เราฝึกวิชา หายตัวดีกว่า ไอ้ที่ใบไม้ที่ข้าให้เอง เองพร้อมหรือยังวันนี้
ผมมีวิชาติดตัวแล้วครับ
เองนั่งสมาธิ จะให้เองลองฝึกดู ว่า ใช้งานได้หรือเปล่าแต่เอง ฝึกสมาธิแล้วข้าเคยเห็นถือว่าใช้ได้เลย ก็วันนี้แหละ ข้าจะให้เองลองหายตัวดู วิชานี้ ถ้าใช้ได้แล้ว ก็จะทำให้เองปลอดภัยในการเข้าป่าได้เยอะ อืม วันนี้ช่างแจ่มใสจริงๆ อืม เออใบไม้อยู่ในหูเองนี่หว่า อืมดีมากที่ พกมาตลอด เดี๋ยวข้า จะบอกวิธีสวดมนต์ และวิใช้อาคมอันนี้ เพื่อหายตัวให้กับเองละกัน เอ็งจำได้ไหมที่ข้าบอกเมื่อกี้ อืม งั้นเอ็ง ลองหายตัวให้ข้าดูหน่อยสิ พนมมือตั้งจิต อธิษฐานให้ดี เอาไม้ไม้มา ท่องที่ข้าบอกเองแล้วก็เหน็บหู เอา ข้าจะยืนดูเอง อยู่ ห่างๆ เอ้ย ใช้การได้ผลนี่หว่า มึงนี่เก่งจริงๆ เฮ้ย
ผมหายตัวได้แล้วท่านอาจารย์
เออ มึงหายตัวได้ถือว่ามึงนี่มีจิตที่ดี เฮ้ยสอนไม่ยากไอ้นี่ มึงท่อง ที่กูบอกมึงเมื่อกี้แล้วก็บอกว่าจงกลับมา เฮ้ยเก่งจริงๆ ฝึกครั้งเดียวก็ได้เลย
จงกลับมา
เฮ้ย มันออกมาแล้วเว้ย เฮ้ยมึงนี่เก่งนี่หว่า
ผมทำได้แล้วท่านอาจารย์
นี่แหละที่กูบอกมึง ถ้ามึงตั้งใจเรียน มึงก็จะทำได้ เฮ้ยแค่นี้ มึงก็ได้ไปขั้นหนึ่งแล้วเฮ้ยไม่ใช่สิ นี่มันขั้นที่สอง ขั้นแรกคือการนั่งสมาธิให้จิตตัวเองนิ่ง ขั้นนี้ มึงเก่งมากรอบนี้ ถือว่าใช้ได้ อืม เดี๋ยวรอบหน้า กูจะให้มึงมาฝึก การออกอาวุธ การสู้ เข้าใจไหม
ท่าน
อืมมึงเตรียมเทียนมาให้กู แล้วก็น้ำมนต์ ขันเดี๋ยวกูจะลง ไอ้นี่ให้มึง อืม ไปไหมเก็บไว้ในหูก็เก็บไว้ที่หิ้งพระตลอดเข้าป่าก็พกมา ใส่ในกระเป๋าไว้เข้าใจไหม
นะครับ
อืม ถือว่ามึงใช้ได้เว้ยไอ้ลูกศิษย์ ถือว่า สอนไม่เสียเปล่ามึงเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้แล้วขอบใจมากข้าวกองนี้ ก็กูก็อิ่มแล้วแหละจากที่ ลูกศิษย์กูให้ก๋วยเตี๋ยวมาก็เดี๋ยวกูเอาไปให้ น้องๆของมึงแล้วกันในเจ้าโก้กับไอ้ปลาทู ตอนนี้กูเลี้ยงสองคนนี้อยู่ เออ ขอบใจมากมึงตั้งจิตได้ดีแล้วก็ท่อง แล้วก็เอาใบไม้ มาพนมมือแล้วมันจะทำให้มึงรอดจากสิ่งชั่วร้ายเข้าใจไหม
ครับ
อืม งั้น วันนี้มึงผ่านแล้ว รอบหน้ามึงมาหากู กูจะสอนวิธีใช้ ไม้ใช้กระบอง ใช้มีดอาคม ให้มันเก่งกว่านี้ เข้าใจไหม อืม ไป ถ้างั้น เดี๋ยวกูจะกลับไปดูไอ้เจ้าเด็กสองคนนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะออกไปเล่นที่อื่นอีก อืม ไปขอบใจข้าวกล่องนี้มาก
ได้วิชา มาจากท่านอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็ผมไม่สามารถบอกใครได้นะวิชานี้นะท่านอาจารย์บอกผมมานะ เขาก็แอบกระซิบหูผมมานะทุกคน ก็ว่าอย่าไปบอกใครนะ ก็ไอระหว่างที่ผมอะ กำลังฝึกวิชากับท่านอาจารย์นะ ผมมันก็ยังได้ยินเสียงคนคุยกันนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยได้ยินหรือเปล่านะหรือว่าแกเนี่ย อาจจะลองของผมนะทุกคนก็ไม่รู้นะผมว่าตอนนี้ผมจะรีบเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่าวะ เฮ้ย
เฮ้ย เจอกันอีกแล้วนะมึง
ใครวะ อุ้ย นี่มันไอ้ยักษ์นี่วะ กูว่าละเสียงใคร เฮ้ย
เจอกันอีกแล้วนะมึง
มาได้ไงวะ มึงใช่ไหม
เออกูเอง
อืม
วันนี้เดี๋ยวกูจะฆ่ามึง
เฮ้ย มาดิวะ
เจอกู มึงจะทำอะไรกูได้วะ
เดี๋ยวเขามา
เฮ้ย เออกูยอมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยอมแล้ว จริงกูยอมแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวมึง ลืมมีดนะทุกคน เฮ้ย ไปไหนวะ มันไวจริงๆไปแล้วนะทุกคน ผมได้สู้กับไอ้ยักษ์นะ มันมันจะแกร่งขึ้นนะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังสู้อะไรผมไม่ได้นะ ผมก็แกร่งขึ้นเหมือนกันนะ แต่ผมไม่สามารถจับตัวมันได้นะทุกคน มันหายตัวไปไวมากเลยนะ <coughs> เสียดายมากเลยนะทุกคน พอ ผมว่าเนี่ย ผมว่าเนี่ย มันเนี่ย น่าจะกลับไป บอกไอ้ผาแล้วนะ ไอ้ผาอาจจะสั่งมันมานะทุกคน ก็ผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมว่านะทุกคน ระหว่างที่ผมฝึกอาจารย์เนี่ยผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้ยักษ์หรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะ ใช่มันนะทุกคนแต่ว่า เหมือนไอ้ผาเนี่ยจะสั่ง ให้ยักษ์มาแค่คนเดียวนะ หรือว่าไอ้ผาเนี่ยมันจะลองของไอ้ยักษ์ไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าผมก็โดนมันเหมือนกันนะทุกคน ผมโดนมัน ต่อยเขาให้นะทุกคน แต่ว่าไม่เจ็บมากนะมันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะทุกคน ก็โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปบอกท่านอาจารย์ว่า ไอ้ยักษ์ไก่ผ่านเนี่ยมันยัง อยู่แถวนี้นะทุกคน ครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะก็คลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน